หอมฟุ้งไปหมดเลยแต่ปลั๊กแล้วก็แค่หมุนปรับค่ะไฟติดแล้วนี่ได้หม้อมาทอดไข่แบบไม่ใช้น้ำมันดูซิว่าจะเป็นยังไงอาจจะเป็นออมเล็ตก็ได้นะคะเพราะว่าเราไม่หมายเราไม่ทานน้ำมันอยู่แล้ววันนี้เราใช้ไข่สองฟองนะ ทอดแล้วโอ้ยเราก็แค่คนขยี้แบบนี้นะฟองหนึ่งใส่ไปเลยฟึบไอขยี้ปรุงรสด้วยเกลือชมพู พริกไทยวู้ หอมฟุ้งเลยหม้อดูสังเกตนะคะไม่ติดกระทะเลยนี่ลองไปแบบนี้เลยดูสิเป็นออมเล็ตแล้วที่เราไปทานในโรงแรมอะค่ะนี่ทำที่บ้านได้เลยนะคะคนล้างง่ายด้วยไม่ติดเห็นไหมไม่ติดไม่ติดไม่ติดใช้ไฟกลางนะคะแล้วก็ถึงเวลาขึ้นแล้วค่ะ นี่ไข่หมูนะคะอืมเราก็ปิดสวิตช์ค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะไปทำดูนะคะกดสั่งหม้อตะกร้าเลยค่ะราคาดีแล้วก็ปลอดภัยใช้สะดวกค่ะ